ตานสาธุรณบริษัททั้งหลายตอนนี้เป็นตอนที่สองก็มาพูดถึงลักษณะอยแห่งการหนีบาปกันต่อไปแต่ขอย้ำไว้ก่อนว่าการที่จะหนีอบายภูมิทั้งสี่คือการไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉานต่อไปนั้น ต้องกำจัดสังโยชน์อารมณ์ชั่วสามรายการให้พ้นจากใจอารมณ์ชั่วทั้งสามรายการขอย้ำไปตอนนี้ก่อนตอนตอน้นจะได้ไม่เผื่อข้อที่หนึ่งที่มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ตายตัดทิ้งไปให้มีความรู้สึกว่ามันจะต้องตายแน่และไม่ประมาทในชีวิตคิดทำความดีต่อไปก้อที่สองวิจิกิจฉา ความสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมในพระอาาริยสงฆ์ตอนนี้ตัดทิ้งไปยอมรับรับถอพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอ,าาร,อริยสงฆ์ข้อที่สามศีลปตาปรามาตมีการปฏิบัติในศีลไม่แน่นอนไม่จริงจังอันนี้ต้องทิ้งไปหันมากลับปฏิบัติในศีลแน่นอนให้จริงจังข้าว่าเพียงแค่ศีลสิบขอโทษ เระวาดเพียงแค่สินห้าหรือว่ากำหมดสิบใช้ได้แล้วสำหรับปริสุดท่านเองก็เป็นสิ่งของท่านถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้ทุกคนขอาบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนมีความมั่นใจได้ว่าจะตายเมื่อไรก็ตามทีเราไม่ลงอบายภโมงกันแน่ที่หันมาพูดอย่างนี้ก็ย้ำไม่แต่ตอนต้นเพราะว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะงง เขาเลยตอนต่อไปนี้พูดเรื่องยาวจะไม่ได้ว่าชาตินี้ทั้งชาติแล้วแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ประมาทเรื่องความตายของชีวิตถ้าคนที่เกิดที่หลังเราเด็กเล็กตายก่อนเราไปเยอะแยะเราต้องตายแน่พยายามรวดรับรวบรัดความดีเข้าไว้บาปเก่าๆที่ทำไปแล้วช่างมันมันไปนไหนก็นทน,นมันตามเราไม่ทนัน ด้วยอ,อาศาัยคุณเคารบพร,ระพุทธเจ้าเคารบพระธรรมเขารบพระอาริยสงฆ์และปฏิบัติศินให้บริสุทธิ์อย่าลืมว่าคราววตดชินห้าอาติยาบไปนิดหนึ่งแต่ก็ค้นอบายภูมิแล้วถ้าทางที่ดีได้กรรมบทิทธิ์จะดีมากเรื่องนี้รายละเอียดไปยังไงฟังต่อไปข้างหน้านสำหรับตอนนี้ก็มาขอตอ่อตอนต้นที่ผ่านมาคือตอนที่หนึ่ง หลังในเมื่อเรานึกถึงความตายแล้วแล้วก็เข้ามาไม่สงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าในความดีของพระธรรมคําสอนของพระพุทธเจ้าและความดีของพระอริยสงฆ์ตอนนี้ก็มาว่าทิ้งความดีของพระพุทธเจ้าก่อนพระพุทธเจ้ามีความดีเหลือหลายอาตมาเองก็ไม่สามารถจะพันนาความดีของพระพุทธเจ้าครบทุนได้ แต่ะคืนพัรน,นาไปมากบรรดาเต็มพุทธริษัทก็จะเบื่ออาการตอนต้น,นยน้อยก็แล้วกันเพียงแค่เรายอมรับนับถือความจริงของท่านที่พระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นมาแล้วในโลกพระองค์ไม่ได้หวังประโยชน์ความสุขส่วนตัวเลย <c oughs> คือว่าไม่หวังเฉพาะความสุขส่วนตัว ้องการแจกจ่ายความสุขให้แก่บุคคลทั้งโลกตามที่องค์จะพึงทําได้ <c oughs> ท่านี้ก็ต้องอาศัยความเชื่อความเรื่มใสในพระองค์ถ้าขาดความเชื่อขาดความเรื่มใสพระพุทธเจ้าก,ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันเออคนที่ไม่เชื่อกันแล้วนี่พูดเท่าไรก็ไม่ยอมรับฟังฟังแล้วก็ไม่ยอมเชื่อแล้วก็ไม่ยอมปฏิบัติตาม อย่างนี้ก็ไม่มีทางจะช่วยได้อี่พระพุทธเจ้าสรงตรัสว่าอคาตาโรตถ,ถาคาตาตถาคตเป็นเพียงผู้บอกเท่านั้นบอกแล้วจะทําทตามหรือไม่ทําตามเป็นหน้าที่ของท่านถ้าทุกคนทําตามได้คนบุกคนบุกคนบุนั้นก็พ้นจากอบายภูมิได้นี่แค่เบื้องต้นตนะ ถ้าว่าสามารถปฏิบัติตามได้พ้นได้แน่นี่เราจะปฏิบัติตามท่านจเอาจงไงในตอนนี้ดังยังไม่พูดถึงสิงก่อนเอาแค่ความดีของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามีกฎในการสอนอยู่ว่าหนึ่งสัพปะปัสสากะระนังให้บรรดาพระสงฆ์และพระองค์เองก็เช่นเดียวกันพยายามสอนให้ทุกคนละจากความชั่วทุกประเภท คือไม่ทําความชั่วทุกประเภทไม่ทําไม่พูดแล้วก็ไม่คิดซะด้วยกุศรสุะสมมตาแนะนําให้ทําความดีทุกรายการให้จิตตะริโยทปัลังแนะนำสั่งสอนให้มีจิตใจผ่องใสคือไม่มีอารมณ์โมหมองมีอารมณ์สดชื่นอยู่เสมอเอตังพุทธานาสาสนัง ท่านยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ตัดอย่างนี้เหมือนกันหมดมาตอนนี้ทุกท่านจะสงสัยไหมก็ไม่ขอพูดทามันเลกสงสัยจะ้ไหมสงสัยก็ช่างเอาคนเข้านับถือพระพุทธเจ้าแบบย่อๆเอาประเภทย่อๆที่ทำแบบง่ายที่สุดและตายจากความเป็นคน ก็ยังไม่มาเกิดเป็นคนและก็ไม่ลงนรกไปเกิดเป็นเทวดาเอากันอย่างย่อๆง่ายๆนะยังไม่ต้องปฏิบัติตามมากเอาแค่นึกถึงแค่นึกถึงพระพุทธเจ้าเท่านั้นแล้วเขาผู้นั้นก็ตายจากความเป็นคนและไม่ยอมลงนรกด้วย แล้เกิดเป็นเทวด,ดาบนสวรรค์ชั้นดาวปดิงสติวลโลกหลังจากนั้นเมื่อเป็นเทวด,ดาลแล้วได้พบพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งฟังเทศอีกครั้งเดียวยอ่ยอๆสั้นๆท่านผู้นั้นก็เป็นพระโสดาบันเท<อ>ว่าปฏิบัติยังไม่ถึงขั้นเข้าครึ่งหลักสูตรเลยเข้ามานิดเดียวเท่านั้น ใช้เวลาน้อยหรือเกินใช้เวลาแค่นึกปเดี๋ยวเดียวนึกถึงพระพุทธเจ้าตายจากความเป็นคนแล้วก็เป็นเทวดาเมื่อเป็นเทวดาแล้วฟังเทศเจากพระพุทธเจ้าจบเดียวเป็นประโสดาบันที่มีนักเทศหรือคนบางคนพูดว่าการบำเพ็ญบารมีต้ออายชาติมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหมบำเพ็ญบารมีต่อไม่ได้อันนั้นไม่จริง เทวดาหรือพรมที่เป็นพระอนาคามีไม่มีใครกลับมาอีกความเป็นตนให้เป็นพระหลานปานิพาน์ไปเลยอย่างท่านที่พูดนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นมนุษย์ถ้ามีความดีนิดเดียวเวลาน้อยๆเมื่อเป็นเทวดาแล้วฟังเทศอีกครั้งเดียวเป็นประโสดาบันนี่เขาต่อกันได้แบบนี้เรื่องนี้มีมาในพระทไตรปิฎก จะขอเล่าเรื่องสู่กันฟังจะได้เบื่อน้อยผู้กระต่ธรรมะนี่มันเบื่อนาน <c oughs> ยิ่งฟังยิ่งเบื่อยิงงย่งฟังยิ่งเบื่อธรรมะมันไม่เคยซึ้งใจฟังไม่เพลินสำหรับท่านนี่นึกถึงพระพุทธเจ้านิดเดียวยอมรับนักถือชั่วขณะจิตเดียวคือไม่นานนักถ้าใช้เวลาก็ไม่ถึงชั่วโมงตาย เป็นเทดาท่านผู้นี้มีนามาในพระธรรมบทท่ทานแค่ชื่อว่ามัตตกุณลีเทพบุตรท่านผู้นี้เป็นลูกของพราหมณ์พราหมณ์ที่ไม่เคารพในพระพุทธเจ้าและก็เป็นพรามณ์ขั้นพิเศษเสียด้วยที่กว่าขั้นพิเศษก็เพราะว่าแกไม่เคยให้อะไรใครเลยในชีวิต ชื่ว่าทินลกะภุประการพรามพ่อของเขานะอาทินลกะนี่แปลวไม่เคยให้ภุประในการก่อนในชีวิตในการก่อนก่อนที่จะพบพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาไม่เคยให้อะไรใครเลยอย่างพวกก่อนพบพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้แต่ต้องว่กก่อนที่ไม่ก่อนที่พบลูกชายที่เป็นเทวดาตนความจริงการพบพระพุทธเจ้าเนะี่ยเขาพบกันมานาน ไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้ไม่เคยมีความเคารพนิดสันิดหน่อยตัวเองก็มีความรู้สึกว่าการเป็นเศรษฐีของตัวพระเจ้าจไม่หาทรัพย์สมบัติมาให้พระอรหันต์ไม่ได้หาทรัพย์สมบัติมาให้คนอื่นไม่ได้ให้ทรัพย์สมบัติพ่อแม่ปูย่ย่าตายายหาไว้ให้ในเมื่อคนอื่นไม่เกี่ยวข้องกับฐานะ ก็เลยไม่ยื่นโยนฐานะสงเคราะห์ใครแต่ใครทั้งหมดก็มีกินมีใช้แต่เฉพาะในครอบครัวเท่านั้นพรามคนนี้จะมีฉาย,ยาวาธินกบะกบุพกะพรามแปลว่าพรามผู้ไม่เคยให้อะไรใครมาในการก่อนเลยมาให้ตอนหลังที่พบลูกชายตายที่เปน็นเทวดาเนี่ยก็ให้กันมีท่านที่เคยได้ฟังใครก็พูดมา ว่าตายแล้วไม่มีการเกิดพระพุทธเจ้าเรื่องนี้พระเ,เจ้าทรงตรัสพระพุทธเจ้าทรงยืนยันล้ะอาตมาเองก็ยืนยันด้วยว่าตายแล้วมีการเกิดแน่ถ้าทําดีแม้แต่น้อยแต่ก่อนจะตายนึกถึงความดีเกิดเปนเทวดาได้ก็ขอยืนยันด้วยเหมือนกันถามว่าอะไรเป็นเครื่องบิสจน์ ก็ตอบว่าลูกศิษย์ลูกหาเป็นแสนเขาสามารถทํากันได้แล้วละระลึกช่ก็ได้อาตีตังสัญญาเหตุการณ์อดีตสามารถทําได้อนนานาคตตงสัญญาเหตุการณ์ข้างหน้าในอนาคตสามารถทําได้อภเพนิวาสานตยานละลึกช,ชาติได้เขาทํากันได้ยานนอกจากน,นี้เขาก็ทํากันได้หมดทํากันได้เป็นแสนแสนคนทศสาสสกรกล้ายืนยันคําสอนของ,สอง์สนเดจพรสสัมมาตพุทธเจ้า ปเดี๋ยวมันจะเลอะไปพอพูดต่อไปว่าพราหมณ์ผู้นี้ก็มีลูกชายอยู่หนึ่งคนลูกชายคนนี้ตามบาลีก็ไม่ปรากฏชื่อชัด <c oughs> ไม่ได้บอกชื่อไว้ว่าชื่ออะไรตัวแกเองจริงๆก็บาลีก็ไม่บอกชื่อบอกแต่เพียงนิสัยว่าไม่ชอบให้อะไรใครเท่านั้น <c oughs> ต่อมาลูกชายป่วย เป็นหน่มแล้วลูกชายป่วยเวลานั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปเมืองนั้นเดินผ่านมาผ่านไปจนชาบินาบัตพระเดินผ่านมาผ่านไปจะไปไหนก็เชิญไปฉันไม่นับถือนายเช่วกันวงความวอลูกชายป่วยให้ความรู้สึกของแกว่าไอ้ลูกป่วยนี่ถ้าไปหาหมอมันก็เสียสตัง ถ้าจะไปซื้อยามันก็เสียเงิน,เ,นเงินกับสตางมก็เหมือนกันถ้าเป็นเวลานี้นะถ้าไปโรงพยาบาลดีๆเนะี่ยที่มีชื่อมีเสียงเข้าไปเพียงวันแรกเป็นหมืน่นลูกชายเพียตายช็อกในวันแรกแกไม่ยอมเสียงเงินเสียทองแม่ถึงเวลานั้นมีแพทย์แผนโบราณเยอะ เสียเงินไม่มากแกก็ยังไม่ยอมเสียเมื่อลูกชายป่วยหนักเข้าแกก็ไปถามหมอว่าอาการของลูกแบบนี้เป็นโรคผอมเหลืองกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับอาการอึตาทุเสมอ <c oughs> ฟัดหน้าเวียงหลังเป็นปกติอยากจะทราบว่าอาการอย่างนี้จะสักจ,จะใช้ยาอะไรหนอรักษาจี่จะหาย นี่ความขี้เหนียวของแกรัรกทรัพย์สินมากกว่ารักโลกตามธรรมดาหมอเขาต้องปิดบังความรู้ของเขาเป็นของธรรมดาเพราะเขามีอาชีพหมอถ้าเราเป็นเป็นหมอแข่งเขาหมอก็หากินไม่ได้เขาบอกตำรายากลางบ้านให้เขามยากลางบ้านให้ไม่ใช่ยาในหลักสูตรที่คนนิยมใช้กันเองตามชาวบ้าน สมัยนี้เขาใช้ยาหมอตีความจริงหมอตีจะโทษว่าไม่ดีก็ไม่ได้มีแพทย์ผู้ใหญ่ท่านหนึษษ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 ่งซึ่งเป็นลูกศิ่งอัตมาท่านยังไปซื้อยาหมอตีให้หมอตีจัดยาให้ท่านก็กินตามนั้นถาว่าหมอเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้ทำไมกินยาหมอตีเพราะเข้าไปหมอตีไม่รู้ว่าคนนี้เป็นแพทย์ที่มีความสำคัญมาก ท่านเป็นอาการบอกท่านเป็นอาการอย่างนี้มียาอะไรขายบ้างหมอตีก็จัดยามาให้ท่านดูแล้ไอ้ยานั้นมันตรงกับอาการของท่านตรงกับโรคถ้าก็มาบริโภคมันก็หายนี่ยะหาว่าหมอตีไม่สำคัญก็ไม่ได้นะหมอตีสิหมอตีคือโตกับหมอตีบางทีก็ให้ยาไม่ตรงกับโรคเหมือนกัน อันนี้ว่าไปว่ามาไม่ได้นินทาหมอเนะี่ยพูดตามความเป็นจริงก็เป็นว่าเวลานั้นหมอก็บอกยากลางบ้านเป็นยาสมุนไพรแต่ก็มาเก็บยาเองให้ลูกกินไอยาเนี่ยก็ถูกลูกจริงๆคือยาในถูกลูกลูกกินแล้วก็ถูกยาแต่ไม่ตรงกับโรค ไม่สามารถรักษาโรคได้แต่คนกินถูกยาคือกินเข้าไปปากวกัก็ชนยาแล้วยาถูกลูกแต่ยาไม่ถูกโรควิอยาไม่สามารถกำจัดโรคได้ก็ป่วยหนักลงไปทุกทีตาพรามก็มานั่งคิดว่าเวลานี้ลูกของเราป่วยอยู่ในห้องห้องมีเครื่องประดับประดามากมีเครื่องมีราคาแพงมากถ้าการไข้มันหนักมากขึ้นมาเมื่อไร หนักไปกว่าน,นี้ญาติทั้งใหญ่หลายลูกเข้าก็จะมีความโงใหญ่เดี๋ยวคนนั้นก็จะมาเยี่ยมเดี๋ยวคนนี้ก็จะมาเยี่ยมการจะห้ามญาติเยี่ยมนี่ก็เป็นการไม่ดีเมื่อเข้ามาเยี่ยมในห้องเห็นของมีค่ามากๆก็จะขนอนอนขอนี่เราก็จะเสียของเปล่าอยากก็นั่นเลยชวนเมีย ช่วยป็นอุ้มลูกชายลูกชายเดินไม่ไหวแล้วป่วยหนักมากเอาบันนอนไว้ที่เราเบียงเหลืองซึ่งไม่มีเครื่องประดับแล้วก็เอาอยาประเภทนั้นให้กินลูกก็หนักประมาทุกทีนอยที่สุดชีวิตใกล้จะหมดเรียกว่าใกล้จะเลิกกลมไม่เลิกหายใจจะตายกันแล้ว ลูกชายเมื่อถูกทุกข์แต่ทรมานมากจากโรคก,ก็มาน,นึกในใจว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีทรัพย์มากมายที่อยู่ในฐานะมาหาเศรษฐีก็ดีของเรานี้ไม่เกิดประโยชน์กับเราเลยพ่อกับแม่ไม่มีความรักเราจริงเราป่วยพ่อจะหาหมอมารักษาพ,พ่อก็กลัวเสียเงิน จะซื้อ,อยาที่ก็ปรุงดีแล้วพ่อก็กลัวเสียเงนินเอาอยาที่ไปเก็บเองจากป่ามาให้เรากินก็ไม่ถูกกับโรคอาการร่แแร่ทุกเวทนาหนักอย่างนี้ก็รวมความว่าพ่อก็ไม่ใช่ที่พึ่งแม่ก็ไม่ใช่ที่พึ่งทรัพย์สินทั้งหลายก็ไม่ใช่ที่พึ่งเราไม่มีที่พึ่งไม่รู้จะหน,หน้าไปหาใคร คิดมาคิดไปก็ฟังข่าวตามข่าวเล่าเลยก็เลยว่าพระสมณะโคดมบรมโครูีสอนคนทั่วๆไปท่านมีฤทธิ์และท่านก็ใจดีมีความเมตตาไม่เรื่องบุคคลจึงตั้งใจของตนว่าขอพระสมณะโคดมบรมโครว่าโปรดข้าพระเจ้าด้ยเถิดคอยช่วยหายโรคเป็นปกติ ความจริงเขาไม่เริ่มใส่พระเจ้าในเรื่องอื่นเลยในการก่อน,นแม้จะยกมือไหวก็ไม่มีสอนพ่อสอนให้เขาไหว้เธอก็นั่งนึกนอนนึกมันนอนนั่งไม่ได้ขอโทษนั่งไม่ได้แล้วได้เป็นนอนนอนให้ใจแรงก็ไม่ได้เพราะไม่มีแรงจะให้ใจให้ใจเบาๆขยับกายก็เกือบจะไม่ไหวได้แต่กรอกหน้าไปกรอกหน้ามาพลิกซ้ายพลิกขวาก็แสนลําบาก นึกถึงองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคคือพระพุทธเจ้าว่าขอมาโปรดให้หายโรคทที่เธอะมันเจ็บเรืเร่เกินมันปวดเรื่เกินเวลานี้แรงก็ไม่มีแล้วปรากฏว่าตอนชเช้ามืดองค์สมเด็จพระบาทิพแก้วทรงใช้อำนาจพระพุทธยานเห็นทุกขเวทนาของลูกชายของมหาเศรษฐีเขาที่ออนาก,กับพระพกับครรม <c oughs> ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จักชื่อเขาเื็นการว่าชื่ออะไรบาลีม่ได้บอกว่าเธอมีทุกข์ทรมานมากต้องการให้ตถาคตไปช่วยในต,ตอนเช้าองค์สมเด็จพระพุทมีพระพาเจ้ากับป้านนุ์นเมด,ดเดจเดินไปบินาบาทผ่านบ้านนั้นพอดีองค์สมเด็ดจพปะญิาสีเเปล่งขับพรังสีพุ่งไป ให้เห็นคนเดียวคือเฉพาะลูกชายท่านเศรษฐีพ็อทินากรบุะกุทครามเวลาในก็หันหน้าข้าง้าแสงสว่างพุ่งเข้าตาเขาด้วยกำลังฤทธิ์ของพระพุทธเจ้า <c oughs> เขาก็แปลกใจว่าแสงอะไรเข้าตาเราทิกกายกลับมาเห็นพระพุทธเจ้าพระนอนกำลังเดินไปจัาบามือยกไหวไม่ไหวแล้ว ใจใจยอมรอมยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วตั้งใจมาขอพระองค์เือโปรดช่วยข้าพเจ้าหายจะโรคเถิดพระเจ้าค่ะแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงเหลียวไปท่านเดินท่านเลยไปพระนริน์ก็เดินตามเขาก็นึกถึงพระพุทธเจ้าไปก็เป็นการพอดีใกล้เวลานั้นนึกถึงพระพุทธเจ้าเห็นพระเจ้าไม่นาน เราก็ต้องสิ้นลมปราณคือตายจากความเป็นคนการตายนี่มันดาแท่พุะธวิสัทมันตายเฉพาะร่างกายเท่านั้นจิตใจหรือว่าที่นักปฏิบัติเขาเรียกอาทิตสมานกายคือกายที่ไม่สามารถเห็นนตาเนื้อมันก็ออกจากร่างเนื้อนี้ไปให้ร่างเนื้อนี้ก็หมดลมหายใจหมดลมปราณทั้งหมด ธาตุไฟดับธาตุลมหมดแล้วจธาตุน้ำก็ธาตุดินอยู่ที่กันสองนายนั้นนายเข้าธาตุดินก็ทนระาตุต้มไม่ไหวน้ำละลายดินเน่าขึ้นมาเหม็นคลุ้งแต่เนื้อแท้จริงๆที่สมาในกายคือกายของเขาจริงๆไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์เช่นดาวดึงสถเวโลก มีนามว่ามัตตไกุณลีเทพบุตรคำว่ามาตัตตไกุณลีเทพบุตรน,นี่ท่านแปลว่าเป็นเทพบุตรที่มีต่างหูเกลี้ยงคือต่างหูไม่มีเครื่องประดับเเพชรตามธรรมดาเทวดาเนี่ยเขามีเครื่องประดับเป็นเพชรแหวพลาเปรนยับคนนี้ทําบุญนิดเดียวขอโทษคําว่าทําบุญก็ทุก จะเรียกว่าทำทำใยใจต้องนึกถึงบุญนิดเดียวคือนึกถึงพระพุทธเจา้าตายแล้วไปเทวดาบนสวรรค์ชั้นเดียวกงสเิวโลกหลังจากนั้นเขาก็มานั่งพิจารณาว่าวิมายของเราเป็นวิมานทองคําทองคําทั้งหลังร่างกายเรามีเครื่องทิพย์ประดับร่างกายก็เป็นทิพย์เขาก็ถอยหลังคิดว่าก่อนที่มาเกิดเป็นเทวดาเนี่ยเราอยู่ที่ไหน ความเป็นทิพย์ของกายความเป็นทิพย์ของใจบรรดาแานพุทธบริษัทเขาก็รู้ตัวทันทีว่าเราเป็นลูกชายของพราหมณ์มีนามอธินากพะพัปปกตร์พรามเป็นพรามณ์ที่เป็นพานคือเขามาพานแปลว่งโงกไม่รู้จักทําความดีไม่แต่การให้ทานพระพุทธเจ้ากบรรดาภาษาวกหลายท่านมากท่านเดินผ่านบ้านเสมอเสมอ แม้แต่ยกมือไหวก็ไม่มี <c oughs> แต่สำหรับเรานี้มาเป็นเทวดาได้เพราะอาศัยความดีที่นึกถึงพระพุทธเจ้าไปใช้เวลานิดเดียวยอมถวายความเคารพท่านมาเกิดเป็นเทวดาอยู่วนสวรรค์ชั้นดาวดึงมีวิมานก็วิมานทองคำํำจะเปรียบเทียบกับวิมมบ้านเก่าๆสู้ก็ไม่ได้เลยบ้านสู้ไม่ได้ร่างกายก็ไม่ร่างกายเป็นทิ ดรรูร่างกายเก่าร่างกายเก่าเวลานี้พ่อกําลังนําไปฝังไว้ดนประชาเมื่อฝังแล้วพ่อก็ยืนร้องไห้อยู่ใกล้หลุมบนบานสายกล่าวคใอยลูกชายลงม,มาเกิดเมื่อเกิดเป็นลูกใหม่เออคิดในใจว่าพ่อก็เราจอมโง่สายโง่จอมผ่านแสนพ่านเราจะต้องไปดัดสันดานพ่อให้รู้จักสร้างความดี วันรุ่งขึ้นพระพรามซึ่งเป็นพ่อของเธอนี้ไปยืนร้องไห้ใกล้หลุมฝังศพแล้วก็บนบนบานแสงกล่าวไหวหน้าไหวหลังตามแบบฉบับของพรามขอพระพรหมผู้เป็นเจ้าช่วยลูกชายมาเกิดเป็นลูกชายใหม่เธอก็แปลงกายของเธอคล้ายคนเดิมแต่สวยกว่าไปยืนในประชาใกล้ๆกลกับพ่อเก่าของเธอเธอก็ยืนร้องไห้บงัง รามเห็นชายคนนี้เข้าเข้าใจว่าเป็นลูกชายเพราะคล้ายกึนกันมากจะไม่ถือว่าไม่เป็นลูกชายก็เหมือนลูกชายยันเดินเข้าไปใกล้แล้วก็แปลกใจว่าทำไมนอ่ำร้องไห้ถึงลูกชายของเราที่ตายไปแล้วต้องการให้กลับมาเกิดชายหนุ่มคนนี้ยังหนุ่มอยู่ยังไม่น่าจะมีเมียเหมือนเราไม่น่าจะมีลูกเธอมายืนร้องไห้เพราะอะไร จึนเดินเข้าไปใกล้ถามว่าโพบุริษะดูก่อนท่านโพจรินแล้วแม่หลุดู้เจริญเธอร้องไห้เพราะอะไรมันจะกุนลีเที่ผมก็ถามพ่อว่าลุงร้องไห้เพราะอะไรเธอก็ไล่้ฟังมันร้องไห้ลูกชายตายลูกชายหน้าตาหน้าหน้าตาคล้ายเธอรูปร่างสูทรงเหมือนกันแต่เธอสวยกว่า <c oughs> ตายไปแล้วอยากให้กลับมาเกิดใหม่เมื่อบอกแล้วก็ถามว่าเธอเร้องไห้เพราะอะไรนายหลวงก็บอกว่าผมมีรถทองคําอยู่คันหนึ่งมันสวยมากขอรับแต่ไม่มีล้อที่ร้องไห้อยากได้ล้อตาาก็คิดว่าชายคนนี้เหมือนลูกชายของเราเราต้องการเอาไว้เป็นลูกเป็นที่ระลึกอย่างน้อยที่สุดก็ทามีความรู้สึกรักแทนลูกได้ ก็ถามว่าเธอต้องการล่อเงินหรือล่ลอทองเป็นล่อแก้วมณีฉัน,นจะหาให้แต่ว่าต้องเป็นลูกฉันนะมัได้กุนลีที่ผมก็คิดว่าพ่อของเราเมื่อเราป่วยขี้เหนียวไมได้ค่ายายาก็ไม่ยอมซื้อค่าหมอไม่ยอมจ้างเวลานี้ะให้เงินให้ทองให้แก้วมณีเป็น,นปลอ้อรถสคาแพงกว่าต้องมากที่ก่อนไม่คิดจึงคิดจะดัดสันดาน เพราะว่าผมไม่ไต้องการประเภทนั้นครับเรารดขม,มุมสวยมากต้องการดวงจงกระโดดทิศมาเป็นลอรลดอย่างละข้างตาพรามโมโหมาไหวาบาทไม่จะมีมันได้ยังไงดวงจันทร์และดวงทิ์ใครต้องการมันไม่ได้หรอกมันอยูงเกินไปเมื่อด้คุณนลีก็ถามว่าแล้วท่านต้องการลูกชายของท่านเวลานี้ยังทราบไหมลูกการเจ้าชายอยู่ที่ไหน รามบอกว่าไม่รู้เธอก็เปรียบเทียบว,ว่าการที่ผมต้องการสิ่งที่ผมเห็นกับที่ลงต้องการสิ่งที่ลวงไม่เห็นอย่างไหนจะบ้ามากกว่ากันพรามยอมแพ้กระมวงความในที่สุดมัตเตุนลีเพื่อบอกก็บอกให้พรามทราบว่าเธอเนี่ยก็คือมัตเตุนลีลูกชายเวลานี้ไปเกิดเป็นเทวดาก็อาศัยมีความเรื่อมใสในพระสัมมาทัตพุทธเจ้า ก็แนะนําให้พ่อไปพบพระพุทธเจ้าเวลามเหลือน้อยหลือสองนาทีต้องรีบรัดแล้วก็กลับไปมาเขาตนลามออกจากที่นั่นแล้วก็ไปบ้านบอกให้เมียจัดอาหารเป็นพิเศษวันนี้จารัตนาองค์สมเด็จพระรมาโตเกเชษขบสาวกมาฉันที่บ้านแล้วไปพ่พระพุทธเจ้าถามว่าพระสมณะโคดม อยากจะทราบว่าคนนั้นไม่เคยให้ทานไม่เคยถะวายทานไม่เคยปางเทศไม่เคยยกมือไหว้ท่านนึกถึงท่านอย่างเดียวเกิดเป็นเทวดามีไหมพระเจ้าบอกเยอะแยะไปไม่ชันนับหื่นยนับแสนนับเป็นกว่ากฏแล้วก็ถามว่าเมื่อเช้านี้ท่านไปพบแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมเกลก็ทรงเรียกมัแต่คุณลีเทพมหบุรุให้มาเพราะมีมาน เมื่อม่ตดคุณมลีนาลีมาแล้วก็ลงจากวิมานมาไหวพ้วพระเจา้าพระเจ้าก็ทรงเทศโปรดข้อเทศจบเธอก็เป็นประสงดาบันระบรรดาทุกพุทธบริษัททุกท่านเวลาจะไม่พอเลยครึ่งนาทีต้องเรียบรัดรวบเรียบร,รีบรวบรวบราาระจันเพียงเท่านี้ก็เป็นว่าการนึกถึงพระพรุทธเจา้าคุยความพระพุทธเจ้านั้นอย่างน้อยที่สดุดบรรดาท่านพุทธบริษัทแม้แต่เล็นกน้อยอยา่างมาแตคุณดาลีเพื่อบุตร เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์กับค้นจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาได้หลังจากนั้นเป็นมบโสดาบันตัดบาปอาวุนทั้งหมดอันนี้อกันดาสาวก็โอ,โอโสมเร็จพระบรมสุคติญาโยมบรรพุทธบริษัททั้งหลายสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วขอลาก่อรขอความสุขสวัสดิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล ยงมีแดบรรดาแ่่นพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี